เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดอกเตอรอนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันพุธที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ ผมได้นำเสนอเรื่องกระบวนการในการปั่นเด็กดีๆ ให้กลายเป็นสามกีบของครูอาจารย์ชั่วช้า ที่แฝงตัวอยู่ตามสถาบันการศึกษาต่างๆ โดยได้รับการรู้เห็นเป็นใจจากไอ้อธิการบดี จากไอ้ผู้อำนวยการ และผู้บัญชาสูงสุดในสถาบันการศึกษานั้นๆ เพราะถ้าไอ้คนพวกนี้ไม่รู้เห็นเป็นใจ ไม่เอาหูไปนา ไม่เอาตาไปไร่ ครูชั่วอาจารย์ชั่วช้า จะไม่สามารถทำร้ายลูกหลานของพวกเราได้ ที่มันทำได้ก็เพราะว่าทุกคนมันรู้เห็นเป็นใจกันไปหมด ดังนั้นถ้าพวกเราท่านพ่อแม่ผู้ปกครอง ญาติพี่น้องทั้งหลาย ไม่รู้เท่าทันความจริงนี้ ยังหลงคิดผิดๆแบบโบราณเดิมๆว่า ครูเป็นคนที่ดี มีเมตตาปราณีต่อศิษย์เป็นส่วนใหญ่นั้น ท่านก็จะหลงผิด และลูกหลานของพวกเราก็จะตกอยู่ในห้วงเหวแห่งความมืดมน โดนหลอกล่อไปสู่เส้นทางมิจฉาทิฏฐิ ดังที่เมื่อวานผมได้นำเรียนเรื่องสัญชัยปริพาชกมาแล้วว่า สัญชัยเนี่ยก็เป็นพราหมณ์ ซึ่งไม่ได้มีความปรารถนาอะไรต่อลูกศิษย์ทั้งหลายแหละ แต่ก็หลอกลวงเข้ามาให้เขาเลื่อมใส ก็มีท่านโมคคัลลาสารีบุตร ก็เคยไปฝากตัวเป็นศิษย์ของสัญชัยปริพาชก แต่ว่าพอทั้งสองท่านได้มาพบกับพระอัสสชิ ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ก็เห็นในหนทางที่ถูกต้องที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ก็ไปนำเรียนด้วยความปรารถนาดีต่อตนอาจารย์ของตนว่า ท่านอาจารย์สัญชัย ท่านมาศึกษาพระธรรมจากองค์ศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จะดีกว่า นี่เป็นหนทางเดียวที่ทำให้หลุดพ้นวัฏสงสารได้ แต่อาจารย์สัญชัยไม่เคยคิดจะหลุดพ้น เพราะเขาไม่มีปัญญาสูงถึงขนาดนั้น เขาเพียงแต่ว่าต้องการลาภสักการะจำนวนมากมาย เงินทองยศเกียรติยศชื่อเสียง ท่านก็ตอบท่านสารีบุตรไป ด้วยความชัดถ้อยชัดคำว่า สารีบุตร ระหว่างคนโง่กับคนฉลาด กลุ่มไหนมีมากกว่ากัน ทุกคนก็ทราบว่าคนโง่มีมากกว่าทั้งนั้นแหละ คนฉลาดมีน้อย ดังนั้นเมื่อคนโง่มีมากกว่าคนฉลาด ดังนั้น เรามีลูกศิษย์เป็นคนโง่เยอะๆก็ไม่ดีเหรอเราจะได้มีลูกค้าเยอะๆส่วนคนฉลาดให้เขาไปหาพระพุทธเจ้าเถอะ ไม่เราไม่สนใจกลุ่มนี้หรอกเพราะมันเป็นกลุ่มเล็ก เท่านั้นท่านสารีบุตรก็เก็ตทันทีก็ชักชวนเพื่อนฝูงในสำนักสัญชัยปริพาชกที่เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันเพื่อนรุ่นน้องรุ่นพี่ก็แล้วแต่จำนวนประมาณห้าร้อยคนไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ปรากฏว่าสัญชัยก็โกรธสิเพราะว่าไปแย่งลูกค้ามันมาต้องเยอะอ้าวแล้วเงินทองค่าเราเรียนที่กูจะได้ล่ะ กูก็อดสิก็ไปพยายามเกลี้ยกล่อมก็มีลูกศิษย์ครึ่งหนึ่งจำนวนประมาณสองร้อยห้าสิบคนเนื่องจากว่าเป็นคนด้อยปัญญาก็เชื่อฟังคำของสนชัยปริพาชกก็ย้อนกลับมาไม่ยอมตามพระสารีบุตรโมคคัลลาไปเหลือเพียงเด็กอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือที่มีปัญญาเท่านั้นอ่ะก็ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วก็ศึกษาธรรมะจนในที่สุดก็ได้เป็นอรหันต์กันทั้งหมด สิ่งเหล่านี้นะครับแสดงเห็นชัดเจนว่าครูชั่วมันมีเยอะแล้วประกอบกับมันได้รับอามิสสินจ้าง เงินทองมากมายจากสหรัฐอเมริกาที่มันหลอกล่อให้ครูชั่วพวกนี้เป็นเครื่องมือในการล้างสมองเด็กทั้งหลายปลุกปั่นให้กลายเป็นเด็กสามกีบเพื่อทำลายสถาบันหลักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เมื่อสถาบันหลักทั้งหมดทั้งสามของไทยพินาศวอดวายไปแล้วก็ไม่มีอุปสรรคขัดขวางใดๆเลยที่จะเป็นเครื่อง เหนี่ยวรั้งไม่ให้อเมริกาเข้ามายึดครองประเทศไทย นี่แผนการของมันทำอย่างนี้มาในหลายๆประเทศ ท่านคงจะลืมโจชัวหว่องหรือยังครับไอ้ตัวนี้ที่ก่อกวนในเรื่องกรณีของฮ่องกงต้องการที่จะสร้างความปั่นป่วนในประเทศจีน ตั้งแต่ จีนได้รับมอบฮ่องกงมาจากอังกฤษเมื่อหลายสิบปีมาแล้วไอ้โจชัวหว่องนี้ที่จริงก็ไม่ใช่คนจีนมันเป็นคนเวียด แต่ว่าไปอาศัยอยู่ในฮ่องกงก็ได้รับทุนจากอเมริกาตั้งกลุ่มขึ้นมาเหมือนไอ้กลุ่มสามกีบไทยนี่แหละครับทำการปั่นป่วนแต่รัฐบาลจีนเขามีความเป็นเอกภาพและเขาเข้มแข็งเด็ดขาดต่างกับรัฐบาลไทยที่ไม่เอาไหนอ่อนปวกเปียกแล้วก็ไม่มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไม่มีอำนาจเพียงพอ จีนจึงปราบปรามไอ้โจชัวหว่องได้แล้วก็เอาสมุนของมันอีกมากมายเข้าคุกไปในปัจจุบันนี้โมเดลนี้ก็มาใช้ในเมืองไทยก็เหมือนเหมือนกับการปั่นป่วนในเนปาลจนก่อให้เกิดการล้มล้างราชวงศ์ของพระเจ้าพิเรนทราไปเมื่อหลายสิบปีก่อนนี้และตอนนี้คนเนปาลก็สำนึกแล้วว่าตัวเองเนี่ยหลงผิดไปเพราะว่าไอ้นักการเมืองเนี่ยเลวทรามต่ำช้าอย่างยิ่งเข้ามาประเทศชาติก็แตกเป็นเสี่ยงๆพากันทุจริตคดโกงทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาแล้วทั้งนั้น ผมจะมองเห็นชัดเจนเมื่อเปรียบเทียบกับไอ้กลุ่มสามกีบไม่ใช่มันเป็นกลุ่มกดดันทางการเมืองธรรมดามันเป็นกลุ่มการก่อการร้าย ผมได้รับทุนไปศึกษาในเรื่องนี้มากมาย แล้วก็มีความสนใจในเรื่องนี้ ทุกปีเนี่ย ในขณะที่รับราชการเนี่ย ในกองทัพไทยเนี่ยมีข้อดีมากมายอยู่หลายอย่าง อย่างหนึ่งก็คือว่ามีการเปิดหลักสูตรเพื่อพัฒนาบุคลากรในระดับต่างๆ ทุกระดับอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นแต่ละปีขณะที่ผมรับราชการ ก็จะมีลิสต์หลักสูตรมาเลยว่าอ้าวคนไหนต้องการจะเรียนอะไรยังไงตามความสนใจ ถ้าเราต้องการจะเติบโตไปในทางหน่วยรบเราก็ไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องวิชาสงครามทั้งหลาย การส่งทางอากาศ การจู่โจม การเก็บกู้ทุ่นระเบิด การสะกดรอย แล้วก็มีอีกมากมายที่เวียนกันมา ผมว่าต้องการจะเติบโตทางด้านการวิเคราะห์ ผมชอบทำการวิจัยทางศึกษาวิเคราะห์ แล้วก็ สนใจทางด้านยุทธศาสตร์ ให้หลักสูตรมาในเรื่องการข่าวกรองทั้งหลาย ผมก็เลือกเรียนอย่างเดียว ผมเรียนทั้งข่าวกรองทางยุทธวิธีข่าวกรองทางยุทธศาสตร์ และดังนั้นเมื่อมีทุนเรื่องข่าวกรองทางอินเทอร์เน็ตมาจากกองทัพสหรัฐส่งมาที่หน่วย ท่านผู้บัญชาก็ได้กรุณา ให้ผมไปเรียน เพราะว่าทั้งหน่วยมีผมศึกษาเรื่องนี้อยู่คนเดียว ก็ได้ทุนไปเรียน จากนั้นก็มีทุนจากประเทศอิสราเอลส่งมา ในเรื่องการต่อต้านการก่อการร้าย ตอนนั้นท่านพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชท่านมาเป็นผู้บัญชาหน่วยผมเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาสั้นๆประมาณหกเดือน ท่านไม่เคยรู้จักผมเลย ผมก็เป็นผู้ใต้บัญชาท่านตามสายงานเท่านั้น แต่พอมีเรื่องมาเนี่ย แทนที่ท่านจะให้พรรคพวกหรือว่าลูกน้องใกล้ชิดของท่านไป เพราะการไปประเทศอิสราเอลเนี่ยมันเป็นเรื่องยาก แล้วก็เป็นประเทศที่น่าศึกษามาก ประวัติศาสตร์ยาวนานเป็นพันปี ปรากฏว่าท่านให้สายกำลังพลเอาประวัติของนายทหารในหน่วยไปดูว่าใครศึกษาทางด้านนี้มา ก็พบว่าทั้งหน่วยมีผมศึกษาคนเดียว ท่านก็เรียกผมไปพบ ท่านก็ถามว่าอนุชาติเนี่ยได้ทุนมานะเรื่องการต่อต้านการก่อการร้าย แต่คุณต้องไปเรียนที่อิสราเอลนะที่เมืองเฮอร์ซิยาติดทะเลเมดิเตอร์เรเนียน คุณอยากไปไหมผมอยากสิครับไม่อยากได้ไง ผมชอบประวัติศาสตร์ ผมอยากไปศึกษาดินแดนที่เป็นแกนของศาสนาหลักของโลกสามศาสนาคือศาสนายิว ศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลาม ผมอยากไปดูจุดที่พระเยซูถูกตรึงกางเขน ผมอยากไปดูเมืองเยรูซาเล็ม อยู่ๆส้มหล่นโดยที่ไม่เคยรู้มาก่อนเลย และไม่ทราบด้วยว่าทุนนี้มา เพราะทุนนี้มาก็เข้าไปที่ผู้อำนวยการไม่เกี่ยวอะไรกับผม ท่านเรียกไปถาม ผมบอกผมอยากไป อ่า ผมเห็นทั้งหน่วยเนี่ย มีคุณศึกษาเรื่องนี้อยู่คนเดียวนะ ถ้าคุณอยากไปเนี่ยคุณไปสอบภาษาอังกฤษให้ได้เกณฑ์กรมข่าวซะก่อน ถ้าคุณผ่านแล้วผมจะส่งคุณไป ผมก็ไปกรมข่าว ผมก็ไปทำการทดสอบภาษาตามเกณฑ์ของเขา พอผ่านปุ๊บ ท่านผู้อำนวยการก็ส่งผมไปคนเดียว ผมก็มีโอกาสไปเรียนที่อิสราเอล ทั้งที่ไม่เคยคาดฝันมาก่อน แต่ว่าดินเป็นดินแดนที่อยากจะไปในฝันอยู่นานแล้ว อยู่ๆก็เป็นอย่างนี้ เพราะเราก็ศึกษามา สิ่งเหล่านี้นะครับ นี่คือประโยชน์และก็ข้อเด่นของ กองทัพไทยในหลายๆด้าน เราต้องการจะ ก้าวหน้าไปทางใด เราก็เลือกศึกษาไปในทางนั้นดังนั้นจากการที่สะสมเกี่ยวเรื่องยุทธศาสตร์เรื่องการก่อการร้ายเรื่องการข่าวกรองเนี่ยทำให้ผมมองชัดเจนมากว่าไอ้กลุ่มก่อการร้ายสามกีบมันคือกลุ่มก่อการร้ายจริงๆและจากการให้ท้ายกลุ่มชั่วร้ายต่างๆในประเทศต่างๆที่ที่อเมริกามันตั้งเป็นเป้าหมายคำเข้าวิธีการนี้ทั้งสิ้น และกรณีอาจารย์ชั่วครูชั่วในมหาลัยในโรงเรียนไทยทั้งหลายนั้น ถ้าหากมองวิธีการทำลายแต่ละประเทศที่เป็นเป้าหมายของอเมริกา โดยผ่านหน่วยงานของมันหน่วยงานหนึ่งเป็นเรียกว่าหน่วยงานหุ่นเชิดเรียกว่า Amnesty International ไอ้หน่วยงานสารเลวนี่ในเมืองไทยก็มีแล้วก็ออกมา โลดแล่นทะลึ่งเจ๋อเสอะในเรื่องต่างๆมากมายเพราะเป็นงานของมันในการทำลายประเทศของเรา ไอ้การ สร้างกลุ่มก่อการร้ายสร้างทายาทคนร้ายใหม่ๆเพื่อปั่นป่วนประเทศเป้าหมายนั้นอ่ะมันมีกระบวนการหลักอยู่สามวิธีประการแรกเลยก็คือทำการโดดเดี่ยวกลุ่มเป้าหมายเสียก่อน อย่างกรณีสามกีบท่านเห็นว่ามันมี พิธีกรรมหรือมีกิริยาเฉพาะกลุ่มของมันเช่นมันจะต้องเลือกวิธีการออกมา อย่างในกรณีของ ประเทศเยอรมันสมัยฮิตเลอร์ฮิตเลอร์เนี่ยไปลอกการทำความเคารพของโรมันมาก็คือการแสดงความเคารพในการยกมือขึ้นมาแบบนี้นี่คือการแสดงความเคารพของโรมันยุคเป็นพันๆปีก่อนฮิตเลอร์มันคิดเองไม่เป็นมันก็ไปลอกเข้ามา กลายเป็นว่าเป็นการสรรเสริญที่เขาใช้คำว่า Heil Hitler ก็คือท่านผู้นำจงเจริญ นอกจากนี้ก็คิดสัญลักษณ์ของนาซี คิดไม่ออกอีกไปลอกสัญลักษณ์ของชาวอารยันมาที่เรียกว่าสวัสดิกะ สวัสดิกะเนี่ยเป็นเครื่องหมายที่เขาใช้กันมาเป็นพันปีแล้วไอ้ฮิตเลอร์อยู่ๆก็ลอกเขามาเฉยๆอะแล้วก็มาเอียงหน่อยนึงใส่อยู่ในวงกลมพื้นแดงก็กลายเป็นสัญลักษณ์นาซีพวกฝรั่งมันไม่รู้จักว่าสัญลักษณ์นี้เป็นสัญลักษณ์ของชาวอารยันก็คือคนที่อยู่ทางอินเดียตอนเหนือ ตอนนี้ถ้าไปเขียนสัญลักษณ์นี้ในในเยอรมันท่านอาจจะถูกจับได้นะเพราะเป็นสัญลักษณ์ต้องห้ามแต่ที่จริงมันไม่ใช่เลยเป็นสัญลักษณ์ในพิธีกรรมของชาวอารยันนานแสนนานมาแล้วนี่ก็ลอกมาเพื่อสร้างความแตกต่าง ไอ้สามกีบก็เหมือนกันทำให้เด็กนี่มีความคิดชั่วร้ายมีพฤติกรรมบ้าบอคอแตกใส่เสื้อโสโครกก่อกรรมทำเข็นทำสกปรกต่างๆเพื่อแยกกลุ่มนี้ออกมาให้มันเกาะกันให้เหนียวแน่นมันคบคนดีๆไม่ได้เพราะไม่มีใครคบคบมันนี่คือวิธีการกระบวนการแรกของ Amnesty International ประการที่สองเมื่อเอาพวกนี้มารวมกลุ่มกันแล้วเนี่ยก็ยัดความชั่วเข้าไปเรียกว่า seed breeding เอาความชั่วฝังในหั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 ว ให้ล้มล้างความคิดเดิมๆก็คือ วิธีคิดเดิมประเพณีเดิมวัฒนธรรมเดิมแล้วก็นิสัยเดิมๆทิ้งไปเรียกว่าสี่เก่าทิ้งไปหมดยัดของใหม่ที่มันอัปรีจันไรใส่เข้ามาและผ่านขั้นที่สองมาแล้วเนี่ยขั้นที่สามก็คือการด้อยค่าไม่ให้มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าท่านเป็นชาวพุทธในมงคลสูตรข้อหนึ่งก็จะบอกว่ามีความองอาจในธรรมก็คือถ้าสิ่งใดเป็นสิ่งที่ถูกต้องทำนองครองธรรมเป็นไปตามหลักคำสอนของพระเจ้าแล้วเราจะไม่วอกแวกเราจะไม่สงสัยเราจะไม่ลังเลที่จะกระทำ แต่ถ้าหากมีความลังเลใจสงสัยอันนี้เป็นอกุศลจิตเรียกว่าวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยนี่แหละเป็น จิตชั่ว แล้วทำให้เราเนี่ยไม่ไม่กล้าที่จะทำความดี ไอ้ Amnesty International ข้อที่สามทำให้ทุกคนที่เป็นสมุนของมันเนี่ย รู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเองต้องเชื่อคำของศาสดาเท่านั้น นี่ก็คือสามประการตามแนวทางของ Amnesty International ซึ่งผมเอามาจากตำราให้ท่านดูดังต่อไปนี้ท่านจะได้ไปค้นคว้าเพิ่มเติมได้นะครับ เราสามารถสรุปได้ว่า กระบวนการล้างสมองเพื่อสร้างไอ้ตัวสามกีบนั้นน่ะ ประการแรกเลยก็คือจำเป็นต้องทำลายตัวตนดั้งเดิมซึ่ง เคยเป็นคนดีๆเคยเป็นคนที่มีศีลธรรมมีศาสนามีการสั่งสอนมาจากบิดามารดาที่เป็นคนดีทำลายมันทิ้งให้หมดเสียก่อนเพราะว่า ถ้าล้างของเก่าไม่ได้ไอ้ความเลวทรามต่ำช้าของใหม่ๆจะยัดเข้ามาไม่ได้เหมือนกับท่านมีแฟลชไดรฟ์แฟลชไดรฟ์ท่านใส่ข้อมูลดีๆลงไปเต็มแล้วเราอยากจะเอาหนังลามกใส่เข้าไปมันใส่ไม่ได้แล้วตอนนี้เราจะเก็บข้อมูลดีๆไว้หรือจะเอาหนังลามกชั่วร้ายใส่ลงไปถ้าจิตใจมันถูกกรอกมาแล้วให้ฝักใฝ่ในสิ่งที่ต่ำทรามก็ ไม่เสียดายแล้วข้อมูลดีๆลบทิ้ง format ใหม่เลยแล้วก็ยัดหนังลามกเข้าไปเยอะๆจิตใจมันต้องต่ำทรามลงไปต่ำทรามลงไปก็เช่นเดียวกันถ้าเด็กดีๆเนี่ยมันเป็นสามกีบไม่ได้ และอยู่ๆจะมาบอกคนดีๆว่าฉัน เกลียดพ่อแม่อย่าไปอย่าไปนับถือพ่อแม่เนรคุณมันเลย เด็กเขาไม่ยอมรับหรอกครับ แต่ทำให้เขายอมรับได้ต้องล้างสิ่งเก่าออกเสียก่อน ให้เขาหมดความเชื่อถือในบิดามารดาอย่างที่ครูชั่วที่สามย่านมาหลอกเด็กว่าพ่อแม่ไม่มีพระคุณนี่คือการล้างสิ่งดีๆออกไปเสียก่อนแล้วยัดสิ่งอัปรีใส่เข้าไปทดแทนหลักการก็เป็นอย่างนี้เป็นข้อแรกทำลายตัวตนดั้งเดิมเสียข้อที่สองยัดความชั่วร้ายใส่ลงไปยัดเข้าไปยัดเข้าไปยัดเข้าไปนี่คือการยัดสิ่งชั่วร้ายเข้าไป จากนั้นขั้นที่สามคือสร้างไอ้ตัวสามกีบใหม่ที่เป็นตัวร้ายตัวชั่วนางบ้านางบอทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นบุ้งที่หลงผิดจนทั้งอดอาหารตายไปด้วยความโง่ยกเคยเรียนเก่งก็หลงผิดไปคนเหล่านี้ ถูกหลอกลวงไปจนถึงขั้นสุดท้ายขั้นที่สามแล้ว กรณีของขั้นการทำลายตัวตนซึ่งเป็นขั้นแรก ผมนึกถึงยานิสาทุกที เพราะผม ทราบดีว่าคนคนนี้บิดามารดาเขาเป็นคนดีเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ แต่เขาหลงผิดไป จากเดิมที่เป็นเด็กดี เด็กที่ เชื่อมั่นศรัทธาจงรักภักดีในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ถูกครัวปรีปั่นอยู่ปีเดียว หลังจากที่เขาจบในอุดมเขาหลงเข้าไปในคณะรัฐศาสตร์จุฬาปีเดียวเท่านั้นครับ เขากลายเป็นสามกีบทันที แล้วปัจจุบันนี้ก็หนีคดีไปไม่มีข่าวคราวอีกเลย นี่คือขั้นแรกทำลายความดีงามที่ฝังในตัวเด็กเสียก่อน เสร็จแล้วขั้นที่สองยัดความอัปรีจันไรใส่เข้าไปในหัวทำให้เด็กเนี่ย หลงผิดไป สิ่งที่ง่ายสุดคือเปลี่ยนพฤติกรรม เอาละพวกเราเป็นพวกเดียวกันเราต้องชูสามนิ้วสามนิ้วนี่ท่านก็รู้ดีใช่ไหมว่ามันไปลอกมาจากหนังเรื่อง The Hunger Games ทำไมมันต้องลอกเข้ามาเพราะมันคิดเองไม่เป็น ก็เหมือนกับฮิตเลอร์คิดการแสดงความเคารพไม่เป็น ก็ไปลอกของโรมันมา ฮิตเลอร์คิดสัญลักษณ์ไม่เป็น ก็ไปลอกของชาวอารยันมาทุกคนลอกหมด เพราะต้องการสร้างกลุ่มขึ้นมาใหม่ๆ ต้องมีสัญลักษณ์ แต่เมื่อคิดไม่เป็นก็ลอกเขามา เด็กสามกีบไม่ว่าจะเป็นเด็กในโรงเรียนเด็กในมหาลัย ก็เปลี่ยนพฤติกรรมเสียใหม่ ยัดความชั่วร้ายเข้าไปจุดเริ่มต้นก็คือชั่วโดยการแสดงทางพฤติกรรม แสดงการต่อต้านไม่แสดงความเคารพ เพลงสรรเสริญพระบารมีขึ้นทำเป็น ต่อต้าน เวรไม่กล้ายืนตรงเพราะมันทำไม่ได้ จิตใจมันต่อต้านจนไม่สามารถทำได้จริงๆ มันก็ต้องแกล้งทำเป็นเอามือไขว้หลังยืนแล้วก็โกหกไปเรื่อยว่าเนี่ยคือมันเคารพอย่างนี้แล้วที่จริงมันทำไม่ได้ มันยืนตรงไม่ได้ เพราะจิตใจมันต่อต้าน มันเกลียดจนไม่สามารถจะเค้นออกมาได้ ถึงแม้จะแกล้งทำมันก็แกล้งไม่ได้ นี่คือมันฝังอยู่ในสมองลึกแล้ว เมื่อฝังความชั่วร้ายลงไป เด็กไปร่วมกิจกรรม จลาจลต่างๆ มีจลาจลเป็ด มีแฟลชม็อบ มีการแห่ไดโนเสาร์สมัยเมื่อ สามสี่ ปีก่อน ท่านจะลืมไปแล้วเหรอ แค่สั้นๆนี่เองนะ นั่นแหละครับคือการฝังความชั่วร้าย แล้วเสร็จแล้วเมื่อเด็กนี่ซึมกับความเลวทรามจนทั้งชาชินแล้ว ก็สร้างตัวตนเป็นสามกีบ ตอนนี้ขั้นเอาไปหลอกไปใช้ เช่นไอ้ก้อนไขมันตัวผู้ ไอ้ก้อนไขมันตัวเมีย ไอ้ ใครต่อใครทั้งหลายที่หนีคดีไปมากมาย ตอนนี้ก็โตเต๋ไป นั่นทราบไหมครับ ไอ้เพนกวินก็ได้ทุนเรียนต่อ แล้วใครให้ทุนมัน ก็รัฐบาลสหรัฐอเมริกาก็นายจ้างของมันไง ผมก็บอกแล้วไอ้กันมัน มันเป็นคนอยู่เบื้องหลังไอ้สารเลวเหล่านี้ทั้งสิ้น สิ่งเหล่านี้คือกระบวนการ กระบวนการในการสร้างเหล่าร้าย ที่ครูชั่วร้ายทั้งหลาย โดยเฉพาะยิ่งในมหาลัยเก่าแก่ของไทยนั่นแหละ มันทำกันอยู่เป็นขั้นเป็นตอน หนึ่ง ทำลายตัวตนเดิมของเขาทำลายความเชื่อมั่นทำลายประเพณีค่านิยมดีๆที่เขานับถือทิ้งไปหมดสองปลูกฝังความชั่วลงไปในจิตใจสามเมื่อชั่วได้ที่ก็เอาไปใช้ นี่ก็คือกระบวนการกว้างๆแล้วในวันพรุ่งนี้ผมจะนำเรียนว่ากระบวนการล้างสมองเด็กดีๆให้กลายเป็นเด็กอัปรีมีขั้นมีตอนยังไงโดยใช้โมเดลในการก่อการร้ายนำมาเสนอท่านเพราะกลุ่มก่อการร้ายทุกกลุ่มถ้าไม่มีทายาทกลุ่มมันก็จะแก่ตายมันเป็นหลักทั่วทั่วไปในกลุ่มก่อการร้ายทุกกลุ่มในโลกนี้ ถ้าไม่มีทายาท มันจะสืบต่อไม่ได้มันจึงต้องอาศัยเด็กใหม่ๆเสมอเพราะเด็กเนี่ยยังความรู้น้อยด้อยปัญญาประสบการณ์ต่ำคิดไม่เป็นถูกหลอกลวงได้ง่ายจึงเป็นเหยื่อที่สำคัญที่สุดผมไม่ต้องการจะเตือนเด็กสามกีบทั้งหลายเพราะว่า ผมไม่ใส่ใจกับคนที่มันเป็นสามกีบแล้วผมใส่ใจกับเด็กดีๆที่จะสร้างภูมิคุ้มกันไม่ให้เขากลายเป็นสามกีบในอนาคตจะคุ้มค่ากับเวลากว่าและการที่จะช่วยเหลือเด็กดีๆนั้นต้องนำเสนอให้ท่านผู้ปกครองพ่อแม่ทั้งหลายเนี่ยเห็นความจริงในเรื่องนี้เมื่อท่านตระหนักแล้วท่านจึงนำไปเพ่งเล็งพิจารณาลูกหลานของท่านสถาบันที่ลูกหลานของท่านเรียนครูบาอาจารย์ที่มัน เสี่ยม ปั่นหัวลูกหลานของท่านไม่ให้มันทำร้ายลูกหลานของเราได้ โดยจะเสนอรายละเอียดเป็นขั้นเป็นตอนต่อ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 ไป สำหรับท่านใดที่มีปัญหาไม่เข้าใจเรื่องนี้อยากจะสอบถามรายละเอียดมากขึ้นกรุณาแจ้งนัดหมายมาได้นะครับที่ช่องทางนี้ผมยินดีจะให้ความรู้ ทั้งหมดที่ผมมีอยู่เพื่อเป็นการแทนคุณแผ่นดินตามหน้าที่ที่ผมได้รับมอบหมายจากบรรพบุรุษมาเป็นเวลาต่อเนื่องกันหลายร้อยปีผมพลตรีดรอนุชาติ บุนนาคขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ